สวัสดีครับท่านผู้ชมกับผมติ๊กฮีโร่ก็กลับมารับใช้แฟนๆอีกเช่นเคยนะครับ EP นี้เป็น EP ที่2นะเป็นการรวบรวม ข้อมูลเลขเด่นจาก20สำนักดังนะฮะมารวบรวมมาไว้ เพื่อมาวัดกำลังเลขดูว่าทิศทางเลขจะไปชนกันมากน้อยเพียงใดนะครับ ก็ก่อนจะมาว่ากันถึงงวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 2566 ก็มาดูงวดเมื่อวันที่ 1 กรกฎาคมที่ผ่านมาเสียก่อนนะครับ ก็มีเข้าบ้างนะดูได้ตามภาพรอบผู้มา รับชมใหม่ก็แคปหน้าจอว่าเป็นสถิติเป็นแนวทางนะครับ เพื่อจะพิจารณาดูในงวดถัดไปนะครับ ก็มาดูกันงวด1 กรกฎาคมนะดูได้ตามภาพนะ ก็เข้ากัน หลายสำนักเช่นกันฮะผลสรุปออกมา เด่น4กับ1ไม่เข้าตามเป้านะครับ แต่ก็ท่านก็ควรเลือกสำนักหนึ่งสำนักใดก็ได้ถ้าหากว่าไม่ต้องการผล การวัดกำลังเลขนะครับ ก็ไปดูสำนักต่างๆที่ท่านชื่นชอบ ตามอัธยาศัยได้เลยครับ ต่อไปก็มาดูกัน งวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคมนะฮะวันอาทิตย์ที่ 16 กรกฎาคม 2566 นะครับ ก็ รวบรวมข้อมูลเลขเด่น มาแล้วนะแคปหน้าจอรับไว้พิจารณาด้วยนะครับ ตอนนี้มาวัดกำลังเลขดูแล้วก็ จากเลข 0 ถึง เลข 9 ผลปรากฏว่า เลข 8 ชนกัน 8 ตัวนะฮะเลข 3 ชนกัน 8 ตัวเท่ากันนะฮะเพราะฉะนั้นก็สรุป เด่น 8 รอง 3 ครับผม รับไปพิจารณาด้วยนะครับถ้าหากท่านไม่ถูกใจก็เลือกเอาสำนักหนึ่งสำนักใดก็ได้ ตามอัธยาศัยนะครับผม ต่อไปมาดู ข้อมูล เลขท้าย2ตัวล่าง บ้างนะครับ เข้ากันน้อยมากพลาดกันเละเทะหมดเลย นะครับ ก็ต้องมาว่ากัน ในงวดนี้ ต่อไปนะครับ ต่อไปก็มาดูข้อมูลเลข ท้าย2ตัวประจำงวดนี้กันเลยงวดนี้ออกประจำวันอาทิตย์ที่ 16 กรกฎาคม 2566 เลขเด่นก็ได้ตามภาพนะครับ ผลปรากฏว่าจากการวัดกำลังเลขแล้ว จาก 0 ถึง 9 นะฮะ เลข 4 ชนกัน 16 ตัวเลข 5 ชนกัน 9 ตัวเพราะฉะนั้นสรุปได้เลยนะเลข 4 เด่นเลข 4 รองเลข 5 ครับ รับข้อมูลไว้พิจารณาด้วยครับ หากผลการวัดกำลังเลขดูแล้วท่านอาจไม่ถูกใจก็เลือกสำนักหนึ่งสำนักใดก็ได้ ตามใจชอบนะครับ ไว้พิจารณาเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ต่อไปก็มาตบท้ายด้วยอาจารย์พิชิตผลงานของอาจารย์พิชิตชัยนะฮะ ดีหรือไม่ดีท่านควรแคปหน้าจอไว้ดูสัก 2-3 งวดถ้าหากไม่เข้าก็เลื่อนผ่านไปได้เลยนะครับ เพราะเรา จะลงตลอดเพราะเราคัดมาแล้วว่า ท่านมีผลงานที่ดีพอสมควร สอบผ่านมาเราจึงลงให้ตลอดไม่ว่าจะผิดหรือจะถูกก็ลงให้ท่านรับชม เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค ได้ทุกงวดโดยไม่มีการปลด ออกไปแต่อย่างใดนะครับ รับไว้พิจารณาสำหรับอาจารย์พิชิตชัยนะครับ ต่อไปก็อีกอาจารย์หนึ่งนะอาจารย์ไม้โทนะครับ งวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคมนะดูได้ตามภาพนะครับ เลขเด่นท่านบอกว่าเด่น8กับ9ฟันเลข8ส่วนเลขล่างก็คือเลข4เลข5ชน ขอประทานโทษก็เด่นเลข4เลข5ฟันเลข4นะ รับไว้พิจารณาด้วยครับถ้าไม่ดีก็เลื่อนผ่านไปได้เลยครับผม EP นี้รบกวนเวลากับแฟนๆทุกท่านเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าท่านชื่นชอบก็ช่วยกดไลค์ ช่วยกดติดตามและช่วยกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนว่า จะได้รับข้อมูล การนำมาลงคลิปอย่างรวดเร็วนะครับเพื่อทันต่อเวลานะครับ ข้อมูลเหล่านี้เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับผม EP นี้ก็ขอรบกวนเวลากับทุกท่านเพียงเท่านี้สวัสดีครับผม